5 เคล็ดลับกระชับผิวแตกลายหลังคลอดให้สวยเนียนสม่ำเสมอ เมื่อร่างกายของคุณแม่ขยายตัวจากการตั้งครรภ์หน้าท้องและต้นขาจะเป็นบริเวณที่ขยายใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับส่วนอื่นของร่างกายและจะขยายต่อไปตลอดช่วงการตั้งครรภ์ 9 เดือนปัญหาผิวหนังที่พบบ่อยจึงคือรอยแตกลายที่เกิดขึ้นได้ทั้งเอวแขนและขาการฟื้นฟูร่างกายหลังคลอดจึงเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นขอแนะนำ 5 เคล็ดลับช่วยให้ผิวแตกลายกลับมาเนียนเรียบเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้คุณแม่หลังคลอดมากขึ้น 5 เคล็ดลับช่วยให้ผิวแตกลายกลับมาเนียนเรียบ 1. ฟื้นฟูผิวด้วยการออกกำลังกายเบา หลังคลอดแล้วแนะนำให้คุณแม่เริ่มออกกำลังกายเบาๆเช่นการเดินเพื่อกระชับบริเวณหน้าท้องและกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนของเลือดทำงานได้ดีขึ้นจะเป็นส่วนช่วยในการฟื้นฟูผิวบริเวณหน้าท้องและให้สวมใส่ชุดกระชับบริเวณหน้าท้องร่วมด้วยเพื่อทำให้ลดปัญหาหน้าท้องลายและหย่อนคล้อยได้เร็วกว่าเดิม 2. ปรับการดูแลตัวเองใหม่ ปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลตัวเองหลังคลอดด้วยการฟื้นฟูจากการทำความสะอาดทั้งแผลและผิวบริเวณหน้าท้องให้ดีทาครีมที่ช่วยในการบำรุงและเพิ่มความชุ่มชื้นสูงเพื่อทำให้ผิวไม่แห้งกร้านไม่รู้สึกคัน จึงช่วยลดรอยแตกได้ดีนอกจากนี้ให้ใส่ชุดกระชับบริเวณสัดส่วนที่คุณแม่กังวลว่าจะมีรอยแตกร่วมด้วย 3. เน้นทานอาหารมีประโยชน์ การรับประทานอาหารมีความสำคัญเช่นกันเมื่อคลอดแล้วควรฟื้นฟูด้วยการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เน้นไปที่ผักและผลไม้เพื่อการขับถ่ายที่คล่องตัวรวมไปถึงอาหารที่มีโปรตีนไขมันดีและคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อให้พอเหมาะต่อการให้นมลูกและไม่ทำให้เกิดการสะสมของไขมันเสียพร้อมการดื่มน้ำอย่างพอเหมาะวันละ 8 แก้วเป็นขั้นต่ำเพื่อการล้างสารพิษภายในร่างกาย 4. ใช้ผลิตภัณฑ์ลดรอยร่วมด้วย เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยแตกลายร่วมไปกับการดูแลตัวเองและการฟื้นฟูโดยให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยสูงเน้นเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกที่ผ่านการรับรองมาเป็นอย่างดีสามารถใช้กับผิวแพ้ง่ายได้มีประสิทธิภาพในการรักษาและใช้งานได้ทุกวันโดยไม่ส่งผลกระทบต่อผิวของคุณแม่และลูกน้อย 5. ทาน้ำมันธรรมชาติหรือ Baby Oil สม่ำเสมอ ถ้าต้องการวิธีป้องกันไม่ให้ผิวแตกขาลายตั้งแต่เริ่มต้นแนะนำการเลือกใช้น้ำมันธรรมชาติอย่างน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าวรวมไปถึงการใช้เบบี้ออยล์ทาที่บริเวณมีโอกาสจะแตกลายงาได้มากที่สุด เช่น ต้นขาน่องสะโพกหรือแม้แต่บริเวณต้นแขนและช่วงหน้าอกโดยให้ทาทุกวันอย่างสม่ำเสมอทั้งก่อนและหลังคลอดจะเป็นตัวช่วยทำให้ผิวเกิดความชุ่มชื่นและยืดหยุ่นได้ดี จึงลดรอยแตกลายได้ผลแทบจะ 100% สำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์และมีความกังวลหลังคลอดจะเกิดปัญหาผิวที่ท้องแตกขาลายแนะนำให้ทำตามทั้ง 5 เคล็ดลับนี้รับรองเลยว่าจะทำให้ผิวของคุณแม่หลังคลอดสวยนวลเนียนไร้รอยแตกและลายช่วยเพิ่มความมั่นใจได้ดีแน่นอนค่ะ อกไก่ไม่ได้ทำได้แค่ต้มนะทำคลีนแบบคลีนในยุคที่การดูแลสุขภาพกลายเป็นสิ่งสำคัญการเลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพจึงเป็นหนึ่งในวิธีที่หลายคนเลือกใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มคนที่รักการออกกำลังกายอาหารคลีนที่ทำจากอกไก่จึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมเพราะนอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีแล้วยังมีไขมันต่ำเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือเพิ่มกล้ามเนื้ออีกด้วยวันนี้ผมมีเมนูง่ายๆที่ใช้อกไก่มาฝากให้ทุกคนได้ลองทำกันครับ 1. อกไก่ย่างมะนาวกับสลัดผักสด ส่วนผสม อกไก่ไม่ติดหนัง 1 ชิ้น น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับ 1 ช้อนชา พริกไทยดำบดเศษ 1/2 ช้อนชา เกลือเล็กน้อย ผักสลัดตามชอบ เช่นผักกาดหอม แครอท แตงกวา มะเขือเทศ วิธีทำ เตรียมอกไก่ เริ่มต้นด้วยการล้างอกไก่ให้สะอาดซับให้แห้งจากนั้นนำไปหมักด้วยน้ำมะนาวกระเทียมสับพริกไทยดำและเกลือหมักทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีเพื่อให้อกไก่ซึมซับรสชาติและนุ่มขึ้น การย่าง ตั้งกระทะย่างบนไฟกลางๆทาน้ำมันมะกอกบางๆลงบนกระทะใช้น้ำมันมะกอกแบบสเปรย์จะช่วยให้กระจายน้ำมันได้ทั่วและใช้ในปริมาณน้อยนำอกไก่ลงย่างจนสุกเหลืองทั้งสองด้านระวังอย่าย่างนานเกินไปเพราะจะทำให้ไก่แข็งและแห้ง จัดเสิร์ฟ เสิร์ฟอกไก่ย่างพร้อมกับสลัดผักสดที่เตรียมไว้โดยสามารถเลือกผักที่ชอบตามใจชอบอาจเพิ่มเมล็ดพืชหรือถั่วต่างๆเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบและสารอาหารให้กับจานนี้ราดด้วยน้ำสลัดใสสูตรคลีนเพื่อความอร่อยสดชื่น 2. อกไก่ม้วนสอดไส้ผักโขมและชีส ส่วนผสม อกไก่ไม่ติดหนัง 1 ชิ้น ผักขมลวกสุก 1 ถ้วย ชีสไขมันต่ำ 1 แผ่น เกลือและพริกไทยสำหรับปรุงรส ไม้จิ้มฟันสำหรับม้วน วิธีทำ เตรียมอกไก่ ผ่ากลางอกไก่ให้เป็นแผ่นบาง แต่ไม่ขาด แล้ววางผักขมลวกที่บีบน้ำออกให้แห้งและชีสไขมันต่ำลงตรงกลางสามารถใช้ชีสไขมันต่ำหรือชีสที่ทำจากพืชสำหรับคนที่ไม่ทานนม การม้วน ม้วนน่องไก่ให้แน่นโดยม้วนจากด้านที่วางไส้แล้วใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเพื่อไม่ให้ไก่คลายตัวการใช้ฟอยล์ห่ออกไก่ก่อนนำไปอบจะช่วยให้ไก่ไม่แห้งและคงความชุ่มฉ่ำไว้ การย่างหรืออบ นำอกไก่ม้วนไปย่างในกระทะหรืออบในเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสประมาณ 25-30 นาทีจนไก่สุกและมีสีสวยนำออกจากเตาพักไว้เล็กน้อยแล้วตัดอกไก่ม้วนเป็นชิ้นๆจัดเสิร์ฟพร้อมผักต้มเช่นบรอกโคลีหรือแครอทเพื่อความสมดุลของสารอาหาร 3. ข้าวอบอกไก่กับควินัว ส่วนผสม อกไก่ไม่ติดหนัง 1 ชิ้น ควินัว 1 ถ้วย น้ำมันมะกอก 1 ช้อนชา กระเทียมสับ 1 ช้อนชา เกลือและพริกไทยสำหรับปรุงรส ผักรวมตามชอบ เช่นแครอท ถั่วลันเตา ข้าวโพด วิธีทำ เตรียมควินัว ล้างควินัวให้สะอาดด้วยน้ำเย็นซาวน้ำทิ้งประมาณ 2-3 รอบเพื่อลดความขมของควินัวจากนั้นต้มในน้ำเดือดด้วยไฟกลางประมาณ 15-20 นาทีจนควินัวสุกนุ่มแล้วสะเด็ดน้ำออก การผัด ตั้งกระทะบนไฟกลางใส่น้ำมันมะกอกแล้วผัดกระเทียมจนหอมใส่อกไก่ที่หั่นเป็นเต๋าลงไปผัดจนสุกปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย การผสม ใส่ควินัวที่ต้มสุกแล้วลงไปผัดให้เข้ากับอกไก่จากนั้นใส่ผักรวมตามชอบเช่นแครอทหั่นเต๋าถั่วลันเตาและข้าวโพดเพิ่มสีสันและรสชาติให้จานนี้หมั่นผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วชิมรสตามชอบ จัดเสิร์ฟ ตักข้าวอบอกไก่กับควินัวใส่จานสามารถตกแต่งด้วยผักสดหรือสมุนไพรเช่นต้นหอมซอยหรือผักชีเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความหอม 4. สเต็กอกไก่กับซอสส้ม ส่วนผสม อกไก่ไม่ติดหนัง 1 ชิ้น น้ำส้มคั้นสดเศษ 1/4 ถ้วย น้ำผึ้ง 1 ช้อนชา ซอสถั่วเหลืองโซเดียมต่ำ 1 ช้อนชา ขิงขูด 1 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 1 ช้อนชา ผักนึ่งสำหรับเสิร์ฟคู่ วิธีทำ หมักอกไก่ หมักอกไก่ด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อยทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีเพื่อให้เนื้อไก่ซึมซับรสชาติได้ดี การย่าง ตั้งกระทะย่างด้วยไฟกลางย่างงอกไก่จนสุกและมีสีเหลืองสวยการย่างแบบพอดีจะทำให้เนื้อไก่ชุ่มฉ่ำไม่แห้งแข็ง ทำซอสส้ม ในหม้อขนาดเล็กผสมน้ำส้มคั้นสดน้ำผึ้งซอสถั่วเหลืองขิงขูดและแป้งข้าวโพดเข้าด้วยกันตั้งไฟอ่อนๆคนจนซอสข้นและเหนียวสามารถเพิ่มหรือลดน้ำผึ้งเพื่อปรับระดับความหวานตามความชอบ จัดเสิร์ฟ วางอกไก่ย่างบนจานราดซอสส้มลงบนสเต็กไก่เสิร์ฟพร้อมกับผักนึ่งที่เตรียมไว้เช่นบรอกโคลีหรือหน่อไม้ฝรั่งเพื่อเพิ่มความสดชื่นและสารอาหาร อย่าลืมกดติดตามโทโจนิวเพื่อพบกับข่าวสารและบทความใหม่ๆจากเรา Line Today โทโจ นิว ทูโจนูส โตโจนิวโทโจนุสสำนักข่าวโตโจนิวอกไก่อาหารคลีนเมนูง่ายๆอกไก่ อกไก่ อาหารคลีน อาหารคลีน เมนูง่าย เมนูง่าย สุขภาพ สุขภาพ น้ำมะนาว น้ำมะนาว